ก็ดึงให้สุดแขนนะ
ครับเปิดสวิตช์
ดึงให้สุดแขนนะ
ครับ กดล็อกครับ
แล้วก็ปลด
กดล็อกก่อน
หมุนหมุนขึ้น
กดล็อก
นี่จับตรงนี้
มือจับที่หมุนครับ
ลง
เราค่อยๆผ่อนลงช้าๆ
แล้วก็พอเอามือนั้นมาล็อก เอามือข้างนั้นมาล็อก
เอาขึ้นให้พ้นดินฮะขึ้นมาอีก โอเคเรียบร้อยครับผม